สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภูสครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บริการรถแห่เวทีเครื่องเสียงครับผม อ่าวันนี้ก็มีนะครับ มีเจ้าภาพมาจ้าง เครื่องเสียงเวทีของอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ นะครับก็มี เวที นะครับมองมีออฟฟิศนะครับให้นั่ง ปรึกษาหารือกันครับที่จ้างเวทีจ้างเครื่องเสียงจ้าง อิหยังก็แล้วแต่ครับคุยกันอยู่แล้วนะครับแบบ ตอนนี้บ่ทันมี แอร์ครับอยู่บนรถแล้วติดแอร์ครับผม ตอนนี้เป็น แอร์กีอยู่ครับ นะครับอุบลสายัณต์ซาวด์เราก็ นี่นะครับ บริการเวทีเครื่องเสียงนะครับชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง เสียวเวทีหรือเสียว ไฟแสงสีหรือเสียวเครื่องเสียงก็ได้ครับ เออมื่อนี้ทีมงานของอาจารย์ สายัณต์ ทองสวัสดิ์ก็เดินทางไปที่พุ่น ไปที่เพิ่นไปให้ลงเพชรอีสานอยู่ บึงกาฬพุ่นนะ หนองคายบึงกาฬพุ่นนะครับ เพิ่นเป็นทำการ มิกเสียงเองเลยครับงานมื้ออื่นพุ่นนะก็เตรียม ไปมื้อนี้ครับนี่ครับรถก็เริ่มว่างไปแน่จักหน่อย อ่าช่วงนี้นะครับดูแลสุขภาพนี่นะครับ เอฟซีทุกท่านครับช่วงนี้เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนตอนนี้ก็ร้อนนะครับ เริ่มร้อนขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยนะครับ หน้าตา แดดดำบ่ได้ครับช่วงนี้ว่าว่า บ่เป็นหยังครับขอแต่ให้มีงานครับนี่รถแห่น้อยเฮาก็มีบริการนะครับเนี่ยรถแห่ รถแห่น้อยถึงจอดเด่นก็ได้ จอดเด่นหรือสิเคลื่อนที่เด่นก็ได้ได้เบิดครับนี่ เออ นะครับ โกดังบนซ้ายสร้างเฮาก็ประมาณนี้นะครับ
ว่าสิไปเตือนของยายเอฟ
นั่นบ่โอ้ยเติมมายากหรอก นะครับบรรยากาศที่โกดังบนไซซาวตอนนี้มีเจ้าภาพเพิ่นมาจ้างหมอลำต้องให้จ้างหมอลำนำเวทีเครื่องเสียงนำ กำลังปรึกษาเลยกับเฮียหมูหนุ่มพเนจรอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นรถแห่ของออนทัวร์หน่วยซีหน่วยซีมันออนทัวร์ หน่วยซี
อ้าวคือติด
นะหน่วยซีติดติด อาจารย์ดนตรีเพิ่นดูแล รถแห่คันนี้นะครับ นักร้องก็เป็นน้ำหวานเจรพาทังโซ ประจำรถแห่ หน่วยซีอันนี้หน่วย สองของเฮียทุนเออ หน่วยซีมันจอดเด่นกระไดได้ครับกำลังติดหาระบบไฟใส่ เพื่อย่ำเมื่อไรจอดเด่นมันเหมือนแน่ก็ใส่ไฟเข้าไปไฟแสงสีเข้าไปเออ จันทดีแล้วก็นั่ง อุ้ย พาชมบริเวณพุ่น ของเก่านี่ ผีรักษาทรงของเก่าได้ครับเก่ามากแล้วบ่ขายเลยครับตู้ ตู้เก่าตู้ดีๆตู้เพิ่นสิขายอยู่ เพิ่นว่าขายมันก็บ่ได้ราคาเพิ่นว่า เพิ่นโค้งทัดโค้งหยังก็มีโอ้ยเพิ่นน่ะบีม บีมเก่าๆบีมมันมื้อนี้เฮาเอาไว้เป็นอะไรครับคือ ตัวนั้นใส่บ่ได้ก็ เปลี่ยนกันเด้อ พวกไฟพวกมันนี่ครับเพิ่น พูนตู้ลำโพง เอาไปเป็นอะไรกันย่ำน่ะตู้ไรบ่ดีก็มาเปลี่ยนเอาตู้ไปใส่เอาดอกใส่ เออเพิ่น โค้งทัดโค้งหยังก็ใส่ ใส่ไปใส่ข้านก็ได้ เพิ่นเออ ไฟมันนี่มีแต่แนวดีๆเลยครับนี่ คือเป็น ไว้เป็นอะไรนะครับถอดเอาพัดลมเอา ถอดอันนั้นอันนี้ครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มจะร้อนแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับฝากดูแลสุขภาพกันสุสุขผู้สุขคนเด้อ เออเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนะยังมาขึ้นกับพ่ออยู่ได้เย็นๆนะจังหน่อย ยังเวียดมาอยู่ได้ก็เปิดแอร์โอ้ยฮ้อน นะครับนะครับทีมงานอุบลไซซาวนะครับหน่วยแรกก็เริ่มออกการออกงานกันแล้วสำหรับหน่วยออนทอสองก็ชุดของผมจะเดินทางไปวันพรุ่งนี้ครับนะครับเด้อไปงานมื้ออื่น ไปงานน่ะมื้ออื่นแต่ว่างานเด่นวันที่หนึ่งคือของโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ก็เริ่มตอนนี้กำลังฮอตครับผมเพราะว่าโอ้ยคิวงานกำลังเข่ากำลังไล่กันเข่าครับผม อ่า วันที่หนึ่งผมก็ใส่เวทีบนไซซาวออนทอสองนะครับกับวันที่แปดอีกแล้วครับเด้อ เออ ลาวันได้อีกนอก็เดือนมีหน้ามีหลายงานอยู่หรอกครับ จำได้แต่วันที่หนึ่งแต่วันที่แปดนะครับท่านไปเบิ่งบุกงานอยู่ครับมีน่าจะมีวันที่สิบกว่ายี่สิบกว่านี่ก็มีเนาะ เออนะครับ จะได้กับฝากอุบลไซซาวห้องไว้คือเก่าเด้อครับเด้อ เวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ครับพ่อ มีบริการอยู่ครับหมอหมอดอกหมอดำนักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยอยากได้ผู้ใดผู้ใดก็จ้างเอา จ้างเวทีเขาไปใส่เอาก็ครับผม จ้างเวทีเครื่องเสียงไปจ้างนักดนตรีหมองอื่น จ้างนักร้องเองก็ได้ครับได้เบิดครับเอาแต่เครื่องเสียงไปหรือจะจ้างครบวงจรเวทีเครื่องเสียงนักร้องแดนเซอร์นะครับ นักดนตรีนะครับเนาะ นะครับช่วงนี้ผมมีงานกะ นะครับลง YouTube แถวโกดังเฮาเลยล่ะครับเนาะ อ่าจังได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ